สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เขายายดานะคะ ปกติแล้วหมอกับแฟนก็จะมาวิ่งที่เขายายดาบ้าง เราก็เลยจะลองเปลี่ยนบรรยากาศเอาตัวเทมโพลีนตัวนี้มากระโดดที่เขายายดากัน หรือว่าใครที่ออกกำลังกายที่บ้านมานานๆแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันจำเจ อาจจะอยากที่จะเปลี่ยนมาทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ หมอก็จะแนะนำให้ลองมากระโดดเทมโพลีนดู เพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วก็เทมโพลีนเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดหรือว่าระบบน้ำเหลืองทำให้การไหลเวียนดีขึ้น แล้วกระตุ้นการทำงานของปอดแล้วก็หัวใจทำให้ปอดแล้วก็หัวใจทำงานดีขึ้น เรียกว่าได้ทั้ง cardio แล้วก็กระตุ้นการใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวเลย มีการใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นขาหรือว่าแกนกลางลำตัวก็คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเทมโพลีนเนี่ยแรงกระแทกน้อยมาก ถนอมข้อต่อก็คือดีกับข้อเท้าแล้วก็ข้อเข่า สามารถที่จะเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือว่าคนที่สูงอายุก็สามารถที่จะเล่นตัวนี้ได้ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าฟิตเนสก็ยังไม่เปิด แล้วก็บางคนก็ยังต้องทำงานจากที่บ้าน รู้สึกว่ามันเมื่อยอยากที่จะเปลี่ยนอิริยาบถแล้วก็ลุกจากโต๊ะทำงานแล้วก็ไปกระโดดที่เทมโพลีน หรือว่าเรากำลังที่จะดูทีวีดูหนังหรือดูซีรีส์เราก็สามารถที่จะยกเทมโพลีนไปดูที่หน้าซีรีส์แล้วก็ดูทีวีไปด้วยดูซีรีส์ไปด้วยแล้วกระโดดเทมโพลีนไปด้วย เพียงแค่ ห้า นาที สิบ นาที ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น ดูซีรีส์ไปด้วย แล้วก็กระโดดเทมโพลีนไปด้วย เพียงแค่ สิบ นาทีก็ได้ประโยชน์แล้ว เพราะมีงานวิจัยจาก นาซา รับรองแล้วว่าการกระโดดเพียง สิบ นาที มีประโยชน์ได้เท่ากับการวิ่งถึง สามสิบ นาทีเลย